วิธีการเปลี่ยนภาษาใน Facebook เปลี่ยนภาษาไม่ได้ทำยังไง มาดูคลิปนี้กันครับ โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนภาษาใน Facebook นะครับให้เราเข้าไปที่ Facebook เลย จากนั้นกดไปที่ขีด3ขีดนะครับตรงนี้เลย เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับกดไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวหรือว่า setting นะครับภาษาอังกฤษกดเข้าไปเลย จากนั้นกดไปที่ภาษานะครับตรงนี้เลยหรือว่า language นะครับกดเข้าไป ตอนนี้ของผมเป็นภาษาไทยอยู่นะครับถ้าอยากปรับเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาอื่นนะครับก็เลือกตามภาษาที่เราต้องการเลยนะครับสมมติว่าผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับจากนั้น Facebook มันจะเปลี่ยนภาษาให้เรานะครับตามนี้เลย เลื่อนลงมาดูนะครับนี่นะครับตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ กลับไปดูหน้าฟีดนะครับ นี่นะครับปุ่มกดไลค์กดคอมเมนต์นะครับกดแชร์กลายเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับในส่วนของ Facebook เราโอเคสำหรับกรณีนะครับที่เพื่อนๆเปลี่ยนภาษาแล้วภาษาไม่เปลี่ยนตามนะครับในส่วนนี้นะครับปัญหาเกิดจากอะไรนะครับส่วนมากถ้าเราเปลี่ยนภาษานะครับแล้วภาษาไม่เปลี่ยนตามปัญหามักจะเกิดจากการที่ Facebook นะครับได้อัปเดตหรือว่าทดลองระบบอยู่นะครับจะทำให้เกิดบั๊กในตรงนี้นะครับ ทำให้การเปลี่ยนภาษาของเราไม่เป็นไปตามที่เรากดไปนะครับเบื้องต้นแก้ไขโดยการให้เราเปลี่ยนภาษาไว้ก่อนเนาะกด Language ตรงนี้นะครับ และเปลี่ยนภาษานะครับที่เราต้องการไว้ก่อนถ้าเกิด Facebook นะครับมันได้ปิดบั๊กแล้วก็จะทำให้ภาษาใน Facebook นะครับแสดงผลตามที่ภาษาที่เราได้เลือกไว้แบบสมบูรณ์นะครับโอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการเปลี่ยนภาษาใน Facebook นะครับเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆได้หรือว่าไม่ได้ครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ